สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กันในวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับวันนี้นะครับครูจะพาไปรู้จักกับระบำรำและฟ้อนนะครับพร้อมแล้วนะครับนักเรียนเราไปเรียนกันเลยระบำรำฟ้อนสวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนเรามาเจอกันในรายวิชานาฏศิลป์อีกเช่นเคยนะคะในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนรู้จัก การระบำการรำและการฟ้อนซึ่ง3ามสิ่งนี้จะมีลักษณะเป็นเช่นไรเราไปชมกันเลยค่ะระบำคือศิลปะของการไา้รำที่แสดงพร้อมกันเป็นหมู่หรือมากกว่า2คนขึ้นไปความงามของการแสดงระบำนั้นอยู่ที่ความสอดประสานกลมกลืนกันด้วยความพร้อมเพรียงกันระบำแบ่งออกเป็น2ประเภทคือระบำมาตรฐานและระบำเบ็ดเตล็ด ระบำม,มาตรฐานคือการแสดงที่มีลักษณะการแต่งกายยืนเครื่องพระนางตลอดจนท่ารำร้องเพลงและดนตรีที่กำหนดไว้เป็นแบบแผนไม่ควรแก้ไขดัดแปลงไปจากเดิมเช่นระบำย่องหงิดระบำดาวดึงและระบำพรมาตเป็นต้นคะ่ะระบำเบ็ดเตลิดคือการแสดงที่ประดิษฐ์คิดค้นหรือปรับปรุงขึ้นใหม่ตามความประสงค์ตามเหตุการณ์ตามสมัยนิยม ตามเนื้อเรื่องที่ผู้ประพันธ์ต้องการการแต่งกายจะแต่งตามรูปแบบตามลักษณะของการแสดงนั้นๆเช่นระบำนบพรัตระบำเรืองอรุณระบำฉิ่งเป็นต้นค่ะการรำการรำนั God ้น <os> <t ell os> เป็นการแสดงที่มุ่งหมายให้เห็นถึงความงามของการร่ายรำโดยใช้มือและแขนเป็นหลักการรำแบ่งออกเป็น3รูปแบบคือการรำเดี่ยวรำคู่และรำหมู่รำเดี่ยวคือการรำที่ใช้ผู้แสดงเพียงคนเดียวมีจุดมุ่งหมายคือ 1. ต้องการอวดฝีมือในการรำ 2. ต้องการแสดงศิละปะการร่ายรำ 3. าต้องการสลับฉาก เพื่อรอการจัดฉากหรือตัวละครแต่งกายยังไม่เสร็จเรียบร้อยการรำคู่รำคู่แบ่งออกเป็นสองประเภทคือรำคู่ในเชิงศิลปะการต่อสู้ไม่มีบทร้องและรำคู่ในชุดสวยงามเราไปดูตัวอย่างการแสดงรำคู่กันเลยค่ะ การรำหมู่การรำหมู่เป็นการแสดงที่มีมากกว่าสองคนขึ้นไปเช่นรำโคมรำพัดรำวงมาตรฐานและรำวงทั่วไปรวมถึงการแสดงพื้นเมืองของชาวบ้านเช่นเต้นกรรมรำเคียวรำกองยาวเป็นต้นค่ะเราไปดูตัวอย่างลักษณะการรำหมู่กันนะคะไปไปไป การฟอร้อนการฟ้อนเป็นศิลปะการแสดงพื้นเมืองทางภาคเหนือเป็นการร่ายรำที่แสดงพร้อมกันเป็นชุดๆศิลปะการฟอร้อนอยู่ที่ความพร้อมเพรียงและความอ่อนช้อยของท่ารำเป็นสำคัญการฟอร้อนที่นิยมในปัจจุบันได้แก่ฟอ้อนเล็บฟอ้อนเทียนฟอ้อนลาวแพนเป็นต้นค่ะเราไปดูตัวอย่างลังากษณะการฟอร้อนกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างครับครูบอก็หวังว่านักเรียนนะครับจะได้รับความรู้และความเข้าใจนครับเกี่ยวกับระบำรำแล้วก็ฟอนนั้นมากขึ้นนะครับนี่นะครับบอก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ